สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการโอนเงินผ่านแอปกรุงเทพนะคะ กดเข้าที่แอปค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่มโอนเงินนะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วกดเข้าไปที่บัญชีผู้อื่นนะคะ เข้าแล้วเลือกธนาคาร แล้วใส่เลขบัญชีนะคะ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องโอนด้วยค่ะ